อ่ากุ้งที่เฮาแช่น้ำปลาไว้นะครับเนาะจากตู้เย็นนะครับเนาะ กรอบแห้งพี่น้องความความรู้สึกไหมแบบจับๆกรอบๆเด้งๆนะครับเนี่ยก็เรียกนะครับอันนี้ผมกินเองนะครับพี่น้องก็เรียกแบบบริสวยงามไปไหนนะครับเนาะ มาเดี๋ยวเข้ามาสวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพอกับผมแล้วนะครับก็ช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับวันนี้ผมจะพาเห็ดผมจะพาเห็ดอ่าวิธีกรอบแล้วก็เด้งนะครับเนาะเป็นมีสองวิธีนะครับแบบผ่าหลังกับแบบบ่ผ่าหลังนะครับเนาะมามาลงเห็นกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับผมก็สิ แกะกุ้งก่อนนะครับ ตัวนี้มันใส่หน่อยมากนะครับแล้วมันหายาก เอาหัวออกครับ แกะออกนะครับ แล้วก็เหลือหางไว้แล้วครับพี่น้องเหลือหางไว้สิ ได้กุ้งใส่หน่อยมากครับ วิธีเห็ดให้กุ้งกรอบแล้วก็เด้งนะครับเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งไปเลยนะครับเด้อ เหลือไว้นะครับ มีตัวใหญ่ในตัวหน่อยนะครับเนาะผสมปนเปกันไป หัวเนี่ยผมไม่ได้เอาสิ่งไหนผมจะเห็นเมนูอื่นเนาะต้มยำหัวกุ้งไก่นะครับเนาะ ทอดกระแสได้ผมว่า เดี๋ยวผมจะพาเห็นเมนูอื่นๆอีกนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเบิ่งก่อนนะครับเนาะอ่าค่ะแบบว่าบ่ต้องผ่าหลังนะครับเข้ากับจะมีไม้จิ้มฟันนะครับ ผมก็สิ เห็นบ่นี่มันจะมีอันสีดำๆเนาะจิ้ม เนี่ย แล้วก็ดึงออกมาครับ ข้างล่างเลยทองมันนั่ง เห็นบ่พี่น้องเนี่ย มันนั่งจะ แบบผ่าหลังนะครับเอาอะไรขีดมันออกเนาะถ้าแบบผ่าหลังก็สิประมาณนี้นะครับใส่มีคมๆเลยเด้อ ผ่าตามเส้นของมันนะครับเนาะ ประมาณนี้พอ มันก็มันก็จะมีเห็นไหมแบบนี้ดึงออกครับ ตัวหน่อยผมจะเห็นแบบว่าอ่าแล้วแบบบ่ผ่าหลังเนาะ จิ้มเอา ข้างล่างแล้วนะครับเด้อ เบิ่งสังเกตว่ามันจะมีเส้นเนาะเอาก็จิ้มเข้าไปเลย ออกง่ายๆเนี่ยเรื่องออกมาแล้ว ข้างล่างไอ้คือกันนะครับ เห็นไหม ครับพี่น้องผมขอไปเห็นกันเลยผมให้เบิ่งเนาะวิธีการแบบว่าอันนั้นเห็นแบบเป็นยังไงนะครับเนาะ ปอกกุ้งนะครับพี่น้อง เหลือไว้ทั้งสิ่งนะครับมันจะดูดีงามเนาะนี่ เดี๋ยวผมจะพาเห็ดนะให้กุ้งมันกรอบแล้วก็เด้งนะครับเนาะมันมีวิธีของมันนะครับเนาะเดี๋ยวไปเลยนะครับ เอาไปเห็ดกุ้งแช่น้ำปลากันเลยนะครับแล้วก็เอาไปเห็ด ตำส้มตำกุ้งสดกันเลยนะครับเนาะสูตรนี้ กุ้งมันใส่หน่อยพี่น้องคันผมว่าเอาไปต้มยำต้มหยังเสียผมว่ามันสิบ่เหลือเนื้อไหม ต้องกินจังซี่ เพราะมันหน่อย มีตัวใหญ่ตัวน้อยเนี่ยผสมกันไปนะ หักหัวออกนะครับเหลือจังซี่เนาะเท่ากับ ออกง่ายอยู่ครับ วิธีการเลือกกุ้งนะครับเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งตามันตรงนี้มันสิใสๆเนาะ คันกุ้งบ่สดปุ๊บเนี่ยตาตรงนี้มันสิขุ่นๆแล้วก็ สังเกตง่ายๆแล้วครับหัวมันสีขาวเลยล่ะ ตัวนี้กุ้งสดอยู่ครับผมว่า ครับพี่น้องหลังจากที่ว่าเราแกะเปลือกกุ้งอ่อนแล้วครับเนาะได้ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะมานั่นเนาะผ่าหลัง วิธีการผ่านะครับก็จะผ่าประมาณนี้เนาะตรงกลางของของกุ้งเด้อลองผ่าเบิร์ดผ่าประมาณนี้ เนาะมันจะมีแบบนี้เราก็ดึงออก อันไหนตัวหน่อยๆผมจะเอาเห็ดแบบนั้นเนาะแบบผสมผ่าหลังนะครับ กลับมาเบิ่งกันครับ ครับพี่น้องหลังจากที่ว่าเขาเห็ดกุ้งแล้วเนาะสะอาดดีแล้วนะครับเนาะนี่ประมาณนี้นะครับ เข้ากับสีมากแช่น้ำโซดากันครับ วิธีการใส่นะครับพี่น้องเข้ากับเอามือปิดตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แช่ทิ้งไปประมาณสิบนาทีนะครับเนาะเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งขั้นตอนการเห็ดพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนการแช่กุ้งกันเนาะ ผมจะใส่น้ำปลาลงไปนะครับ สี่ช้อนนะครับน้ำปลาเนาะสี่ช้อน ผมกะปริมาณของ ของกุ้งนะครับเด้อพี่น้องกะกะปริมาณเอาของกุ้งเจ้าของนะครับว่ามากน้อยส่ำใดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ ประมาณช้อนหนึ่ง กับอีกนิดนึงนะครับ คนครับ คนให้น้ำตาลกับน้ำปลาละลายเข้ากันดีนะครับ กุ้งแช่น้ำปลาขั้นตอนยุ่งยากเลยนะครับเราจะว่ากะแสบนะครับ ประมาณนี้แล้วนะครับพอดี ผมก็สิเอากุ้งนะครับที่ ผมแช่กับน้ำมันโซดานะครับ ลงไป ก็คนครับ ตอนนี้ นี่คือการแช่น้ำปลาแบบก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอากุ้งที่ผมแช่น้ำปลาได้แล้วนะครับเอาไปแช่ในช่องฟิตนะครับเนาะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเฮ็ดน้ำจิ้มรอเลยครับอ่ากุ้งที่เราแช่น้ำปลาไว้นะครับเนาะจากตู้เย็นแล้วนะครับเนาะ กรอบแห้งพี่น้องความความรู้สึกไหมแบบจับๆกรอบๆเด้งๆนะครับเนี่ยก็เรียกนะครับอันนี้ผมกินเองนะครับพี่น้องก็เลี้ยงแบบบริสวยงามไปไหนนะครับเนาะ มาเดี๋ยวเข้ามา เบิ่งขั้นตอนการราดน้ำจิ้มนะครับ